ลงชูรสมาไว้ให้ จะได้มาทำ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
อาหารกลางวันนะคะ
วันนี้น้องปุ๊ก็
อันนี้เราล้างแล้วนะ
มาตำส้มตำเช่นเคยนะคะ มาดูนะคะ ไม่ว่าฝนตกแดดออกเราก็กินส้มตำอร่อยทุก เวลานะคะ ที่ตำเนาะ
ส้มตำสะเทือนทุ่ง
ขั้นตอน ใส่
สะเทือนทุ่ง
ทีนี้ก็มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล
ตามนี้นะ เยอะเลย
ฟังเสียงตำนะคะ โอ้โห น้ำปลาเต้นระบำรอเลยนะ
ปลาร้าเต้นระบำรอ
ตอนนี้
ส้มตำสะเทือนทุ่ง
ใส่กระเทียม
ยังไม่ถึงครบเลยจะ8 นาที
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่ะ อ้าวโรตีมาแล
โรตีก็มานะคะ ตอน้นี้เราก็จะใส่มะเขือเหลือง
ว พ่อค้านี้ไม่พูดไม่จายิ้มอย่างเดียวนะเนี่ย ใส่มะเขือเหลืองลงไปด้วยบ่ ไม่เอามะเขืออันนั้นบ่
ใช่ เด็ด
ใส่มะนาวลงไป
สองเสียง
เปรี้ยวไหม
เพราะว่ามะละกอเราเยอะวันนี้เราก็ใส่ปริมาณเครื่องลงไป
อันนี้พอกินไหมวันนี้
ปลาร้าเลย
อันนี้พอกินไหม
น่าจะพอ
น่าจะพอนะ เพราะว่า
สวัสดีค่ะ ช่องยูทูบแอนแฟมิลี่นะคะ
ครัวนี้มาตำได้ตลอดเวลาเปิด
เราก็จะคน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 
ไม่มีปิด
เฮ้ยใหญ่เท่ากันเลยเนาะแค่
นั่นแหละ ถ้ามาไว้ก็ดีนะ ได้มีที่นั่งกันหลายคน หอมเลยทีเดียว ลงไป
หมดไหมเนี่ย
โอ้ครกใหญ่เลย
หมดไหม
จะได้ตำสะดวกสะดวกบ่
ตำทีเดียวเลย10 กว่าคน
โอ้ได้อยู่ โอเค อุ้ยหอมเลยทีเดียว
โอ้โห
วันนี้มันจะสีมันจะออกกว่าเมื่อวานอ่ะ
โอ้โหทำไมวันนี้เป็นไร
เพราะว่า
เพิ่มความเผ็ดไปไง
เติมพริกว่ะ
โอ้โห
ดูแม่ค้าตำยังไม่ตำเต็มที่นะ เพราะว่ากลัวปลาร้าเต้นระบำ
ไม่กลัวหกนะ โอ้โหพี่น้อง
แบบนี้แหละเขาบอกว่ายวกเบาๆ ยวกเบาๆ ก็อร่อยแล้วเขาบอก
โอ้โหอ่ะ คนตำก็จะชิมเองฮะตอนนี้
แซ่บแล้ว
เราก็จะเป็นสมาคมจุ่มกันอยู่ที่โดม
จุ่มกันที่โดมเช่นเคย
เอาเทเข้าไปเอาวันนี้ไม่มีผักเหรอวันนี้
ไม่ได้ผักบุ้งเราล้างหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วคนสองสามขั้นเอาไโอ้
แบ่งไปให้ลุงช่างนะคะ
คนมีแห้งเนาะ
แล้วก็ผักเข้าไป
ไปจับช่างใหญ่นะ ให้เพิ่นชิมสักสองสามคำจะได้มีแรงอาปดาเสิร์ฟเลย อย่ารอช้า โอ้โหกลิ่นยั่วยวนใจมากเลย
ปุ๊ไปเสิร์ฟเลย
ให้ผู้ใดเสิร์ฟ
พี่น้อง
ปุ๊
ปดาเสิร์ฟ
พ่อค้าคนเก่าคนเดิมไม่พูดไม่จายิ้มอย่างเดียวนะคะ FC
พูดไทยไม่ค่อยชัด
ยิ้มอย่างเดียว
พูดไทยไม่ค่อยชัด
เหรอ
นะคะว่าจะกลับวันที่ 22 ไปประมาณสัก 4-5 วัน ย่าก็ไป 22 เช้าก็ไป 22 เย็น
อ้าว คิดว่า 4-5 เดือน
ลุงบอกว่าเอ้านึกว่าจะไปตลอดเลย
เออ
เชฟมือใหม่นะฮะ
มอนหอน
ทำเมนูกลางวันให้เรารับประทานนะฮะ
ถ่ายจะถ่ายตั้งแต่นู่นลงมาเลยบอก
นี่
ใคร
เอาถ้วยนะมา
โอ้โหฝีมือน้องปุ๊
ไม่ได้ถ่าย
หรือว่าบ่ต้องอันนี้
นั่นเองนะครับ
นู่นถ่ายแต่นู่นมาตรงคนนี้
นู่นสามช่องเราเนี่ยแหละ
นะ มาซิมน้ำข้าวปุ้นค่อย
มีข้าวปุ้นด้วยเหรอ
แต่ว่ามีอันเดียวเมื่อเช้าเขาบอกว่าตลาดมันไม่ได้ เนี่ยเอามานี่น้ำยา
ตลาดมี น้ำยากินได้ประมาณ
แต่ว่ามันไม่มีข้าวปุ้น
10คนนั่นแหละ
โอ้ปุ๊ทำน้ำยาเองบอก
แต่ข้าวปุ้นไม่มี
ใช่แล้ว
ผมไม่เป็นไรกินกับข้าวเหนียวก็ได้
เอาย่ามา
ดูที่ว่ามันเป็นยังไง
มา
แอนเปรี้ยวมา
เอาแม่แนน
นี่นะคุณผู้ชม
ตุ้ม
เดี๋ยวลงมา
ส้มตำ
โฮม
ซิม
ผักสด
กินส้มตำ
จากสวนของเรา
เอากินส้มตำ
มาเด้อมาเด้
เองนะ
ช้อน
อนะ นี่นะ FC
มีอันเดียวแล้วมั้ง
ก็อบอุ่นนะทานข้าวด้วยกันเป็นครอบครัว
ช้อนแม่จะกินอันนี้ ผู้ไปเอาแน่แน่
อ๋อมันไม่มีซอสพลาสติกแล้วเหรอย่า
ไปเสือไป
ก็ได้หาในถุงฟ้า
ตาไทยบ้านไปแล้ว
ล้างมือ
เร็วๆจะรถ
ไม่มีที่
ก่อน
พี่เปรี้ยวนะ
แล้ว
รถสกูตเตอร์นะ
เปรี้ยว
มีซอส
ซื้อแต่เมื่อวาน
แบบเนี้ย
พูนหดเอา
ในสกูตเตอร์น่ะสกูตเตอร์คันขาวนะ
นั่นละ
ในเลยเหรอ ในซอกนะ
ถ้าเราไม่มีตู้เย็นเราจะเป็นแบบนั้นแหละมันเอ๋ยสี
เอาเนี่ย
ซื้อพลาสติกมาก็เน่าซื้ออะไรมามันก็เน่า
อาย่าไม่มีตู้เย็นหรอย่า
เป็นไง
เราไม่มีตู้เย็น
นัวบ่หรือเค็ม
อันนึกว่าย่ามีตู้เย็น
หวาน
เครื่องสารเหรอ
และบ้านย่าไม่มีอะไรมีแต่ที่นอนกับมุ้ง
ใส่น้ำตาลซ้อนนึงเมื่อวานนี่ไอเสือแล้วก่อน
เขามีกี่บาทเนี่ย
ว่าให้ใส่น้ำตาล
ได้มาแล้ว
กินกิน เอาพักออกใส่นี่บ่
มามา ไปเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
ออกมาออกมาเออ นั่นละนั่นละ
เดี๋ยวเอาแอปเปิ้ล
มา
กินฝรั่งไปแล้วเหรอ
มาย่า ซิมขอบคุณ
ยากเขานะ
เมื่อกี้ก็แวะแบ่ง
แน่
เดี๋ยวเราไปแทรกตรงแม่ดาเพราะเราใส่เสื้อสีเดียวกัน
ส้มตำให้กับลุง แล้วก็มีผลไม้นะคะ
ลุงสร้างกินข้าวแล้วบอก
คอยยื่นอันนี้ให้เพื่อนจานนึง
ผลไม้ไปให้แล้ว
มันตำหุ้งกับเส้นขนมจีนมันไม่ได้เอาไปเนาะแต่ช้าเอาเส้นขนมจีนเมื่อวาน
แล้วก็มี ชาเขียวปั่นไปให้แล้วชา
แนน
ตอนนี้
เปรี้ยว
แนน
มีเลยอะไรเล่านะคะเราอยู่ที่เลย
มา
อยู่เทิงรถ
กินได้นะจ้ะเอาเลยเอาเลย
โอ้ยเฮ้ยไปเลย
อยู่ทั้งรถ
อะไรเนี่ย
เราแล้วมันกินมาวันนี้
อยากจะชิมอ่ะ
ว่าจะกินทั้งเครื่องก็กินแล้วแต่ละเราจะกินเครื่องกินล่างไปแล้ว
อบอุ่นมากๆเลยนะทุกคน แอนก็กินมาม่าไปแล้วนะคะ
มาให้ค่อยมา
อะไรนะ
กินมาม่าไปหนึ่งซองแล้วนะก็อิ่ม
กินข้าวกับ
กินให้พริก
แล้วนะ วันนี้ไม่ได้ร่วมวงด้วยนะคะ
เอาสิ ใส่ถุงแล้วค่ะสิใส่อย่างห้าสิใส่ถ้วยเนาะ
ก็ขอบคุณสำหรับโอเคบรรยากาศ
เทใส่ถั่วไทยถั่วมันบ่ก็จะเอานี่นะประดานะ
พี่เสือจะกิน พี่เสือจะกินกับข้าวเหนียวบอก
เขาจะกิน
ใช่
เทใส่ถ้วยจ้ะพี่เสือแล้วกินกับข้าวเหนียว
เคยจะอุ่น
รู้ไหมขนมจีน
พี่เสือจะกินน้ำยาขนมจีนกับข้าวเหนียว
น้ำยากับข้าวเปล่าก็อร่อยนะ
เอาเสือไปล้าง
แซ่บเลยน้ำยาเผ็ดอยู่ปะปุ๊
บ่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเมื่อวานกินได้ชิวๆ
ไม่ได้
ปกติก็คือจะแบบว่าไฟ
เนาะ
เดี๋ยวลูกโดด
ออกปาก
ขอบคุณมากค่ะวันนี้หนุ่มน้อยยังไม่ตื่น
แม่ บิสกิต
หลับอยู่นะคะ
เอาลงนี้เอาลงนี่หน่อยไม่เอาเส้นก็จะเอาผักนี่ก็เห็นผักเยอะ
flower This is ผักบุ้ง flower เนี่ย
เออ
ดีมากเลยนะวันนี้เพราะว่า
อันเนี้ย flower อะไรก็ดอกมันไม่เหรอ
มีแต่เนื้อไก่มันจะละเนื้อ
ลมเย็น
เออ
มันข้นเกินไปเนาะ
ฝนตก
เออ
เอาใครจะกินดอกมัน
ถ้าเราจะเติมต้องเอาอะไรเติม
กินยังไง
น้ำปลาร้าใส่
นะ
กะทิ
คะหนุ่มก็มาขอบคุณทุกท่านนะคะ
แบบใด
ต้นไหน
ของชอบเรา
ให้เสือ
ได้
รถค่ะ
เน้น
ค่ะรักพี่อยู่ กินน้ำแหน่
เข้าพัง
เอาเจ้าถ่ายให้คอยอยู่ก่อนนะบ้าน
เทน้ำให้ค่อย
ก็เจ้าถ่ายให้ไหม
เดี๋ยว เจ้าตังเดี๋ยวเทให้พี่เสือ
อร่อยพูดอะไร
เดี๋ยวข้างใส่
มาต่อยลง
ถ้ามีพริกอะไรนะพริกแห้งทอดอร่อยมาก
เออ
เสือเอ้ย
ต้องใส่พริกแห้งทอด
เสือพาไปเอ้ย ถ่ายให้ย่างเนาะ
ถ่ายแล้ว
บ่ถ่ายแล้วบ่
ผักบุ้งไม่ขมเลยอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
บ่
ผักบุ้งเราแล้วนะ
เออ
ไม่ขมเลยนึกว่าจะขมแล้วก็อีก
นี่แหละคนถ่ายให้
เห็นไหม
อืมแซ่บ
บริเห็ดมันอยากไป
อ่า
เห็นดอกไม้ก็รู้เรื่องผักบุ้งแล้วผักบุ้งเราเป็นดอกไม้อีกแล้ว
น้ำยำโอเค ถ้ามีพริกโบนี่เลี้ยงพริกอะไรเงี้ย
อืม
ต้องใส่พริกแห้งอันนี้เขาใส่พริกดิบ
เออ ต้องใส่พริกทอดเนาะ
คนสวยกินจิ๊ดจ๊าดใช่
เป็นไงเปรี้ยว
รสชาติเป็นยังไงครับ
น้ำยาไก่นะ ขาไก่ เร็วๆแล้วพี่เสือ
ทำเองบ่ ทำเป็นเนาะ
ค่อยหมักเห็ดแต่น้ำยานี่แล้วค่อยไม่ค่อยเห็นน้ำยาป่า
เดี๋ยวจ้า
น้ำยาป่ามันไม่ค่อย มาเหรอจ้า
คุณทำเหรอ
อืม
เจ้าทำเหรอ
ไม่ แบบแม่ทำขนมจีนทีไรน้ำยาป่านะแบบแม่เดี๋ยวจะกินกะทิ
เนาะเหรอ ไม่ใช่ กินน้ำปลาของเขา มีซ่อมบ่มีซ้อนบ่
อืมนี่ไง
เขาไม่ได้มา
อืม มันเข้ากันแข็ง
มันยังไม่มีเผามากเลย
ข้าวเขามันแข็งขึ้นเลย ยกเอา
เดี๋ยวจะกินข้าวเจ้าเหรอ
ยกเอา
มันหนาว
กินไม่จะเอาให้ ขี่รถสกูตเตอร์แป๊บเดียววืด
เพื่อนๆไม่หนาวกันเหรอเนี่ย
แว้นแว้นแว้น
หมดหนาว
หนาวไม่เป็นไรเกรงใจ
เอาเดี๋ยวเอามาให้
รู้สึกมันจะหนาวแล้วเนี่ย
อยู่ครัวกลางก็มี
เอาครัวกลางนะ
เออไปเอาอยู่ครัว
อะไร
ไม่ไปเอาถึงนู่นหรอกเอาครัวกลางนี่แหละ
กลางข้าวเจ้า เอออยู่ครัวกลางก็มีข้าวเจ้านะ
เอาตอนนี้เลยเหรอ
นี่ไงเราไปนี่ไง
ไปไปเอาข้าวไปเอา
เอาข้าวเหนียวบ่
ไอ้บะเบน
เอามาโลดไปแล้วก็เอามาให้หมดเลยมีอะไรเอามาให้หมด
เนี่ยกินแน่อยากเอาเลย
อืม
ไม่ชอบสีทองนะ
เหลือ
บ้า
เอาปลาส้ม
ฮะ ฮะ
เล็ก
ไก่ใครเนี่ย
เพชรบอกเพชรบอกเมื่อวานย่าเส้นแบบ
เหรอเผ็ดเหรอ
เผ็ดไหมพี่
ไม่เผ็ดหรอก
ลองคำโตๆครับ
ความเมื่อวาน
ทำเมื่อวานจริงด้วย
เนาะข้าวเมื่อวานบอก
อืม
วันนี้ใส่มะเขือเหลือง
เพราะมันตำมาพริกก็เลย
แล้วเมื่อวานแดงกว่าป้าเดิน
เมื่อวานแดงบอกเมื่อวานขาว
อ๋อ มันเพราะว่ามันออกยาก
มันตาเห็นไม่รู้เลย
ไม่กินเสื้อผ้า
กินไปเลยวะ
ไม่กินเสื้อผ้า
กินไหมครับ
น้ำน้ำคนเสื้อผ้ากิน ไม่กินแบบนี้
ถ้าไปเสียบไปนั่นแหละ มันแก่ไปแล้วนี่หรอ
เป็น
อยู่บอกกันทางนั้นค่ะ
ประเทศนั้นเหรอ วันนี้แบบนี้
เกษตรไปเลยเนาะเกษตรขึ้นบ้านกันถิ่นนั่นแหละ บ้านกันถิ่นปักใหญ่ปักน้อย
เสียบหน่อย
เกษตรใหญ่
แล้วมามองหน้าด้วยนะ
อืม กินไหมกินอันนี้บอกมินบอก มินกินอันนี้บอกกินขนมปังบอก เดี๋ยวให้ป้าดากิน
สำหรับคลิปนี้นะคะ
อืม
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อาร์ตมาเจ้าตัวนี้เหรอ
ไม่เอาเบอร์ของข่อยค่ะได้อะไร
อืม
วันนี้ดังคุณมาทูเนาะ
อืม